เมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายลอนดอน ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ โดยมีสาธุชนชาวไทยและชาวท้องถิ่น ร่วมงานบุญตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อร่วมกันสั่งสมบุญอันยิ่งใหญ่ และถวายจิตอันบริสุทธิ์แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเริ่มขึ้นในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น บรรยากาศภายในงาน เต็มไปด้วยความศรัทธา ความสงบ เสงี่ยม สง่างาม ภายหลังประกอบพิธีบูชาข้าวพระแล้ว สาธุชนได้ร่วมกันเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นได้ประกอบพิธีถวายผ้าป่าหลายโครงการประกอบด้วย พิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรอิสรวรรณจันจัด และกัลยาณมิตรแอนโทนี ดีอามาโต นำกล่าวคำถวาย พิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนงานอุปสมบทหมู่พระนานาชาติภาคพื้นยุโรป โดยกัลยาณมิตรทัศนีชาวสไลด์นำกล่าวคำถวาย พิธีทอดผ้าป่าบำรุงพระพุทธศาสนา โดยกัลยาณมิตรดวงกมลธนุ และกัลยาณมิตรไซมอน มาโฮนีนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรสายชน กระจ่างวง และกัลยาณมิตรกันนิกาพาร์เกอร์ นำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรกัญจนาภิรัตน์เฟรนช์ และกัลยาณมิตรสิริรัตน์คำโสภา นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และรับของที่ระลึกจากประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ที่ได้จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความศรัทธา และปิดท้ายด้วยกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด เพื่อเป็นกำลังใจแก่กัลยาณมิตรผู้เกิดในเดือนมิถุนายน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ